โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม พับ จี Mobile นะฮะ นี่นะครับ Champion Time วันนี้เรา Champion Time มา cast เกมแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะ เราอยู่ที่เครื่องบินอยู่นะฮะ โอเค เรากำลังลงไปแล้วครับ นี่ครับ เราจะไปหาบ้านนะครับ เรากระโดดจากเครื่องบินลงมา ทีนี้พอเรากระโดดมาแล้ว ถ้าสมมติเราอยากกางร่มเมื่อไหร่ก็กางนะฮะ โอเค มาแล้วครับ กางร่มนะครับ โอเค อย่างที่บอกนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ วันนี้เชนไม่อยู่ผมก็เลยมาทำคลิปเองนะฮะ โอเค นี่นะครับ เห็นบ้านไหมครับ เราจะมีแมป แมปตรงด้านขวาบนนะฮะ ตรงนี้เราสามารถดูได้ว่ามีบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ไปตรงนั้น เพราะว่าบ้านเราจะไปเก็บของในบ้านนะครับ หลายคนอาจจะเคยเล่นเกม พับ จี แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ว่าเราจะไปถึงบ้านเมื่อไหร่นะครับ โอเค นี่ฮะ เราค่อยๆลงมาแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้มันอยู่บ้านถึงอยู่ตรงบ้านแล้วเห็นไหมครับ เห็นลูกศรไหมฮะ ตรงนี้ครับ โอเค แหมมีการหมุนด้วยครับผม โอเค ค่อยๆลงไปแล้วครับ นี่ครับ ดูจากแมปว่าตอนนี้นะครับ เราจะเจอบ้านแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เข้าไปนะครับ เห็นบ้านไหมครับ ตรงนี้ครับ โอเค พอความสูงของร่มของร่มชูชีพพอมันลดลงปุ๊บ เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเค ค่อยๆลงมาแล้ว มาแล้วครับ ตอนนี้ผมปิดเสียงทุกอย่างเลย ขี้เกียจฟังคนพูด ถึง โอเค ลงมาแล้ว แม่ โอ้โห ลงมาอย่างแค่ครับพี่ ไปแล้วครับ กระโดดลง ฟึบ แม่ ไปแล้วครับ หัน หันขวา หันซ้าย หันขวา เอาไปบ้านหลังนี้ไปครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอเค มาแล้วครับ ขึ้นมาได้ เอาเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวสิครับ โอ้ เลี้ยว ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาได้ ขึ้นมาเลย โอเค เริ่มจากไป ไปเก็บปืนก่อนครับ ท่าน อันนี้ไม่ใช่ปืนนี่ครับ อันนี้เป็น เป็น แม็ก แล้วก็ไปเก็บของต่อฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บหมวกกันนะฮะ โอเค นี่ครับ เห็นหมวกไหมเอาไป อือเก็บหมวก เก็บแม็ก แหม โอเค งั้นเราไปต่อแล้ว เราไม่มีปืนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไป ไปฝั่งนี้แล้วกัน โอเค ไปแล้วครับ มันจะมีปุ่มวิ่งต่อเนื่องด้วยนะ โอเค วิ่งมาแล้วครับ วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้า เอ้า เลย โอ้โห ไม่มองประตูเลยเนี่ย โอเคครับ มาเก็บระเบิดควัน ปืน เฮ้ย เจอปืนแล้วครับ อุ้ย มีปืนแล้วฮะ มีปืนแล้ว โอเค อย่างที่บอกนะฮะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่าผมจะตายเมื่อไหร่นะฮะ โอเค มาแล้วครับ โอเคเอ้ย อีกบ้านหนึ่งมีปืนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะ โอเค มา มา ค่อยๆมาแล้วครับ ค่อยๆมา เอาเปิดประตู เปิดประตู โอ้โห เปิด เปิดไม่ได้ครับ โอ้โถเอ้ย โอเค เข้าไปแล้วครับ โอเค เก็บ เก็บ เก็บของ เก็บ เก็บของ โอ้ย มีปืนเล็กด้วยอ่าฮะ มาแล้วครับ ตอนนี้เรามีปืนครบทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งดูครับ เฮ้ย ห้องนี้เจอกระเป๋า กระเป๋า แล้วก็แม็ก โอ้ เจอกระเป๋าร้อยห้าสิบนะครับ ก็น่าจะมีที่เก็บอยู่เนาะ โอเค ไปต่อ โอเค เราหาทางออกอยู่นะครับ ลืม โอเค ประตูอยู่นี่ ไปเลย เปิด เปิดประตู อ่ะ ไปแล้ว โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าบ้านนะฮะ เราเข้าบ้านหลังนี้แล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้เข้าเลย โอเค เข้าไปแล้วครับ เข้า หยิบแม็ก เก็บ เก็บของให้หมดเลยครับ โอเค เข้าไปต่อ เฮ้ย มีปืน แต่ตอนนี้เราเก็บปืนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าบรรจุของปืนเราเต็มแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนว่าเราอยากได้ไหน แล้วก็น้ำอัดลมชูกำลังเวลาเราโดนยิงอะไรอย่างนั้นนะคะ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ โอเค โอ้โห วิ่งเข้ามาอย่างนี้ เอาไม่รู้ไปไหน โอ้ปะโถเอ้ย โอเคครับ มาต่อครับ โอ้ ไปไหนดี เอ้า วิ่งไปไกลๆทำไม โอ้ นี่นะครับ ตอนนี้เรามีแผนที่นะฮะ โอเค เราจะไปไหนดี เอาเอางงอีก โอเค ไปแล้วครับ โอเค เรา ตอนนี้เราลองเทสปืนดูนะครับ ผมไม่ได้เปิดเสียงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้ว อ้าว กลับมาที่เดิมอีกโอ้ย นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะถูกยิงเมื่อไหร่นะฮะ โว้มาแล้วครับ วิ่งแบบ ผมวิ่งแบบเยอะมาก อ้าว เข้า เข้าดีครับ อ้าว เข้าประตูมาแล้ว อ้าว อ้าว ประตูเปิดแล้วครับ แต่เข้าไม่ได้ อ่ะ เข้าไปครับ อุ้ย ผมถูกยิงแล้วครับทุกคน อุ้ย ผมถูกน็อกแล้วฮะ โอ้โห ผมใกล้ตายแล้วทุกคน เดี๋ยวดูนะฮะ ผมจะถูกยิงแล้วอะ ผมถูกยิงแล้ว ผมจะไปหารถ แต่ว่าไม่ทันนะ ผมตายแล้วครับทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใคร